ดาวความคิด ดาวความฝัน ใครคนไหนจะเก่งกว่าใครในดาวคอมพิวเตอร์
สวัสดีครับ ในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกระหว่างประเทศที่เมืองพัทยา ซึ่งได้รับความร่วมมือจากชาวพัทยาเป็นอย่างดีครับ
เราก็มีความพร้อมอย่างเต็มที่โดยเฉพาะยิ่งในการประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนในพื้นที่ได้ทราบถึงการแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกที่เมืองพัทยาจะได้เป็นหูเป็นตาแล้วก็ช่วยกันต้อนรับสร้างความประทับใจให้กับผู้เข้าร่วมแข่งขันแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการมีเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลความปลอดภัยในทุกๆคณะตามจุดสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเราได้ร่วมมือกับทางเจ้าที่ตำรวจทุกหน่วยงานนะครับก็จะเกิดผลดีที่จะให้เยาวชนในพื้นที่มีโอกาสได้รับความรู้จากการแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกครั้งนี้นะครับ
มาร่วมสร้างความประทับใจในการเป็นเจ้าบ้านที่ดีไปพร้อมกับชาวเมืองพัทยา ในการต้อนรับผู้เข้าแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกจากทั่วโลกด้วยกันนะครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี